เดี๋ยวลองพาเดินดูทั่วๆนะคะ คนเยอะมากเลยเป็นพันเลยนะคะ จากอุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัย ไม่รู้จากไหนบ้างนะคะ เขา
ที่มาทำความสะอาดห้องน้ำ แจ้งช่างนิรุตส่งเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดห้อง้น้ำช่วงบ่ายหลังจากที่จบนี้ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
โอ
ช่างนิรุต
อ๋ออันนี้จะมีผักปลอดสารพิษมาขายนะคะ
ทุกห้องช่วงบ่ายนี้ให้เรียบร้อยทุกห้องด้วยนะคะ ตั้งแถวแบบสไลด์ไปสไลด์มาได้เลยนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นโรงทาน
เพราะว่าทุกคนแดดร้อนนะคะก็เหนื่อยตากแดด นะคะท่านก็เลยเป็นห่วงนะคะ ในขณะที่ถ่ายรูปนะคะเปลี่ยนนิ้วได้
เป็นบรรยากาศภายในวัดนะครับภายในวัด
โอ้อันนี้ผัดซีอิ๊วนะคะ อันนี้ยำน่าทานไหมคะ FC นี่ข้าวผัดนะคะ อ๋อ ตรงนี้เป็นพวกขนมเวเฟอร์ขนม ทั่วๆไป อ๋อ อันนี้ขนมจีนแกงเขียวหวาน โอ้โหอันนี้แกงส้ม โอ้ ได้กลิ่นขมหน่อยๆเลยนะคะ FC หอมมากเลยแกงส้ม อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวเราพาไปตรงอาจารย์เบียร์นะคะแป๊บหนึ่ง
อยู่ด้านหลังนะคะยังเหลือเยอะเลยนะท่านใดที่ยังไม่ได้ทานนะคะเชิญได้เลยนะคะขนมจีนกระเพาะปลานะคะ ด้านหลังได้เลยนะคะขนมจีนกระเพาะปลาอร่อยอร่อยนะคะ
ตรงนี้เป็นกระเพาะปลานะคะ
ขนมจีนกระเพาะปลาด้านหลังได้นะคะโรงทานเรายังไม่หมดนะคะท่านใดที่ยังไม่ได้ทานนะคะ
เอ้ย
เชิญมาได้เลยนะคะขนมจีนกระเพาะปลานะ ยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะ ขนมจีนกระเพาะปลาอยู่ด้านหลัง
หนูสองมือมันไม่ได้รับไม่ได้ขอบคุณค่ะ
ป้าก็ลุกมานั่งตรงนั้นได้
อ๋อที่หนูบอกที่หนูบอกว่าให้ไปนั่งตรงที่หนูใช่ไหม ขอบคุณค่ะ
ขอรับรถตู้ครับ
สอนรามรถตู้ครับพี่
สำนักรถตู้โฆษณารถ
รับรถตู้หน่อย
ค่ะมาจากไหนนะคะ
ในเมือง
อ๋ออยู่พิโลกนี่เหรอคะ อ๋ออยู่การไฟฟ้าริมน้ำเนี่ยเหรอคะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ของหาที่นั่งให้แม่แม่ไม่มีที่นั่งต้องใช้
ครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
เขาบอกมานั่งนี่แม่มานั่งนี่แทนเขา
สอนรามครับสอนรามรถตู้
สอนรามรถตู้ ที่จริงเรามาในสิ่งที่แบบเกี่ยวกับธรรมะนี่ก็ทำให้เราได้กัลยาณมิตรที่ใจบุญเยอะเลยนะคะ FC ก็จะทำให้เรามีความสุขนะคะ โอ้เดี๋ยวเราพาไปตรงอาจารย์เบียร์นะคะไปตรงไหนเนาะ ในนี้ก็มีนะคะนี่ อุ้ย ไปไหนแล้วอาจารย์เบียร์เขาเสร็จกันแล้วเหรออู้ข้างบนนะ FC ไปเราไปดูข้างบนกัน นี่ไอ้ชัยอยู่นี่ไอ้ชัยโทรหาใครโทรหาไอ้รอมหรือเปล่า โทรหาพี่เหรอ อ๋อพอดีเครื่องนี้ใช้ไม่ได้ดู เดี๋ยวนะคะ FC ไปบอกพี่น้อยก่อนว่าเราจะไปแล้ว เออ นั่นเขาเรียกแล้วนู่นน้องรอมน้องมน
น้องรอมน้องมนน้องมนน้องชัยน้องรอม
เอ๊ะไอ้สุด โอ้บอกพี่ไม่ได้ดูแล ไปนะคะ FC
ขอความกรุณาท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านที่รับประทานอาหารไปแล้ว ฝากช่วยเก็บขยะทิ้งขยะให้เป็นที่ด้วยนะจ๊ะ สำหรับโรงทานทุกๆโรงทานที่ท่านกรุณานำอาหารมาต้อนรับมาดูแล ทุกท่านแล้วก็ฝากนะคะ แยกช้อนแยก
อ๋ออันนี้เขาเข้าคิวจะถ่ายรูปกับ
นะคะให้เป็น
อาจารย์เบียร์นะคะ
ขอความเมตตากรุณาช่วยกันนะคะเพราะว่าจะได้ลดการทำงานของคณะเจ้าหน้าที่ซึ่งที่เหนื่อยที่มากที่สุดก็คือพระภิกษุสงฆ์ท่านเลยนะคะที่
ถือโอกาสลาแม่นกน้อยเลยนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณน้องรอมนะคะที่เดินทางมา ถ่ายทำในวันนี้ด้วยนะคะขอบคุณยูทูบทุกช่องที่เดินทางมาจากหลายๆจังหวัดนะคะในวันนี้นะคะมาถ่ายทำการทำบุญด้วยกัน
อ๋อเราปิดเสียงค่ะ
ด้วยกันนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะก็ขอให้ ทุกท่านที่เดินทางมานะคะ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะ ขอให้บุญกุศลหนุนนำทุกท่านนะคะให้มีแต่ความสุขความเจริญค่ะน้องรองค่ะสาธุค่ะโมทนาบุญด้วยนะคะน้องรองและ
สาธุสาธุสาธุค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะแถวไม่ตากแดดแล้วนะคะ FC ทุกคนเลยนะคะขอบคุณมากเลย
นี่นะ FC อ๋อเมื่อกี้จะไปข้างล่างอะตากแดดเขาก็เลยให้ขึ้นมาข้างบนนะคะ จะได้มาถ่ายรูปกับอาจารย์เบียร์ใช่ค่ะ
เยอะมากเลยนะคะ
จะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
มีโอกาสจะมาพิโลกอีกครั้งไหมคะ
สาธุค่ะมาค่ะ
อาจารย์เบียร์เหรอคะ
ค่ะท่านรับปากแล้วเมื่อสักครู่นี้ว่าท่านจะมาอีกครั้งหนึ่งก่อนที่ท่านจะบวชค่ะ
โอ
นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณทุกท่านนะคะ
้ค่ะ ค่ะ หนูถาม
ค่ะโมทนาบุญค่ะ
รบกวนถามหน่อยจำนวนมาที่นี่ประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะ
วันนี้ที่ว่าสามารถจะเช็คได้เป็นพันไหมคะ
อ๋อพันกว่าค่ะ
โอ้พันกว่านะคะ FC
พันกว่าคนนะคะที่มา
จากไหนมั่งคะพี่น้อยที่พอทราบ
หลายจังหวัดเลยค่ะเมื่อเช้านี้เช็คดูนะคะอุตรดิตถ์พิจิตรแพร่สุโขทัยนะคะแล้วก็มาจาก
เหรอคะ
จังหวัดเลยก็มีนะคะ
โอ้ค่ะ
นครราชสีมาค่ะแล้วก็จังหวัดกำแพงเพชรนครสวรรค์ค่ะเมื่อเช้าที่เช็คดูนะคะ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่ามีการลงทะเบียนออนไลน์ด้วยเฉพาะลงทะเบียนออนไลน์ก็มา700กว่าคน
โอ้โห
แล้วก็ที่ walk in เข้ามาอีกนะคะวันนี้ก็มาร่วมฟังธรรมกันก็พันกว่าคนทีเดียวนะคะ
และได้ข่าวว่าพี่น้อยมีโรงทานด้วยใช่ไหมคะ
ก็มีโรงทานด้วยค่ะนี่วันนี้มีโรงทานเกือบ20โรงทานนะคะพี่น้อยก็มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็เลี้ยงกันวันละพันกว่าชุดนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณโมทนาบุญด้วยนะคะมีความสุขทุกคนนะคะ
ค่ะ ค่ะ อนุโมทนาบุญกับพี่น้อยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นี่นะคะ FC แถว
ขอบคุณอาหารโรงทานทุกๆโรงทานเลยนะคะในน้ำใจไมตรีนะคะของทุกท่านเลยนะคะที่
นี่นะคะ
วัดวังหินเวฬุวันนะคะมีงานทุกครั้งนะคะโรงทานของท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านจะหลั่งไหลกันเข้ามาเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลขอบคุณมากๆเลยขอบคุณเครื่องดื่มนะคะตั้งแต่ภาคเช้าเลยนะคะจากร้านน้ำหอมนะคะซึ่งมีเครื่องดื่มที่อร่อยมากๆเลยนะคะเครื่องชงต่างๆมากมายต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆเลย
ตอนนี้คือแถวแบบนี้เลย ไป
เอาแถวเริ่มกระชั้นเข้ามาแล้วนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ให้ FC ได้ดูความร่มรื่นของบริเวณวัดนะคะ
มีผู้เรียกร้องมาบอกว่าอาจารย์เบียร์จะมาอีกไหม ท่านอาจารย์รับปากแล้วนะคะว่าจะมาที่วัดวังหินให้เราอีกรอบหนึ่งนะคะ
ก่อนที่เขาจะบวช
ท่านอาจารย์เบียร์
อาจารย์เบียร์ก็จะมาพิษณุโลกอีกครั้งหนึ่งนะคะรับปากแล้ว